สวัสดีและยินดีต้อนรับ พี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยพบกันเป็นประจำกับช่องของป.ปลาเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะ พอดี มี นักสะสมถามหาแล้วก็ให้ป.ปลาหาให้สำหรับเหรียญนี้ ผลิตน้อยที่สุด ยี่สิบ บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะผลิตน้อยที่สุดเลยแต่ผลิตน้อยที่สุดของ ยี่สิบ บาทที่ลึกนี่ก็ จะอยู่ค่อนข้างไม่ใช่หลัก พันหลักหมื่นท่านผู้ชมฮะถึงหลักแสนเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวดูเหรียญนี้กันก่อนเลยเนาะ นี่คือเหรียญ ยี่สิบ บาทที่ระลึก ครบร้อยปีหอสมุดแห่งชาติท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญนี้ใครที่มีนะ ย้อนหลังไปเมื่อปีที่ผ่านมาใช่ไหมถึงถึงถึงล่าสุดที่ป.ปลาเคย เคยประกาศรับซื้อไป ก็อยู่ที่กันราวเหรียญละ อืมประมาณสักหกร้อยท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานนะเอาสูงสุดเนาะฟังช่องป.ปลาบอกว่าสูงสุดในสวยสุดแล้วล่ะอ่ะนะถ้าสูงสุดระดับ หกร้อยเนี่ยถ้าผ่านใช้ก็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 ต่ำลงอยู่แล้วอ่ะท่านผู้ชมฮะใครที่มีเนาะพอเราไปเร็วกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ อยู่ในวาระที่สองของเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกอ่ะเหรียญนี้ใครที่มีนะท่านผู้ชมดูให้ดีนะฮะอ่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นี่คือเหรียญครบร้อยปีหอสมุดแห่งชาติจำนวนการผลิต สองแสน เหรียญ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยป.ปลารับซื้ออยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทผ่านใช้สองร้อยนะ ไม่ผ่านใช้ก็ราวๆสัก สองร้อย บาทแต่เหรียญนี้ป.ปลาก็ซื้อมาราวๆให้ท่านผู้ชมมาสภาพแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเขายังมีร่องรอยอยู่เลยนะ ก็ไม่ผ่านใช้จริงๆเลยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ อ่าหกร้อยบาท หกร้อย บาท ถ้าผ่านใช้แล้วก็สองร้อย สามร้อยอ่าประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะนะสองร้อย สามร้อยตามสภาพถ้าสวยขึ้นมาหน่อยก็เป็นสี่ร้อยอ่าส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบกันก่อนนะสำหรับเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกครบร้อยปีหอสมุดแห่งชาติเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะใครที่มีอ่ะป.ปลารับซื้อ สูงสุดฮะนะสูงสุดนี่จะอยู่กันที่หกร้อยลองดูนะท่านผู้ชมเนาะ ยี่สิบบาทที่ลึกเนี่ยจะมีได้รับความนิยมอยู่สองวาระก็เป็นวาระนี้ท่านผู้ชมฮะหอสมุดแห่งชาติแล้วอีกวาระหนึ่งก็จะเป็น พระชนมายุครบ <coughs> สามรอบไงท่านผู้ชมนะเหรียญสามรอบยี่สิบบาทที่สามรอบเขาผลิตมาจากเนื้อเงินนะผลิตมาจากเนื้อเงินมีอยู่วาระเดียวนั่นแหละท่านผู้ชมที่เรารู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วอ่ะป.ปลาขึ้นภาพไปดูแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ พระชนมายุครบสามรอบท่านผู้ชมฮะ ใครที่มีอ่ะหน้าหลังก็เป็นแบบที่ปะปาขึ้นภาพให้ดูเหรียญนี้ที่จริงท่านผู้ชมมาผลิตออกมาเนี่ย มีจำนวนถึงหนึ่งล้านเหรียญเลยนะ หนึ่งล้านเหรียญแต่บังเอิญว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นเหรียญที่ลึกรุ่นแรกๆไงนะหลายคนก็ อยากได้ ถ้าสนนราคาใน อดีตที่ผ่านมาเหรียญหนึ่งก็ประมาณพัน กับอ่าพันเจ็ดพันแปดสองพันสองพันห้าสามพันอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมอะนะ เคยมีคนมาเสนอให้ป้าปาถึง สามพัน บาทสมัยนั้นแต่ป้าปาไม่ทันได้แบบ อ่ะยังไม่เป็นช่องไงนะป้าปาก็เลยไม่ได้รับซื้อแต่พอมาปัจจุบันนี้เราเข้ามาคุกคีในวงการเหรียญแล้วก็นะแล้วก็เหรียญอ่าเหรียญกระสาบบ้านเราเนี่ยในวงการนักสะสมเหรียญก็ราคาจะ drop ลงปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะซื้อขายกันหลักร้อยถึงหลักพันเท่านั้นเองนะอาจจะพันกว่าๆขึ้นอยู่กับว่าสภาพเหรียญสวยแค่ไหนเอาใครที่มีท่านผู้ชมฮะ ครบร้อยปีหอสมุดแห่งชาติอ่ะเห็นชัดเจนไหมเอ่ยแบบเนี้ยอ่ะหอสมุดแห่งชาติท่านผู้ชมเหรียญนี้เนาะ วาระที่สองผลิต สองแสน เหรียญเนี่ยผลิตน้อยที่สุดเลยนะท่านผู้ชมผลิตน้อยที่สุดก็คือนี่แหละหอสมุดแห่งชาติ สองแสน เหรียญนี้ก็คือจำนวนน้อยที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น สามแสน เหรียญ สี่แสน เหรียญก็ว่ากันไปนะ อ่ะโอเคหอสมุดแห่งชาติใครที่มี ปอปารับซื้อ สูงสุด เหรียญละหกร้อยบาท โอเคนะฮะถ้าหากสภาพหย่อนลงมาสีผิวสภาพหย่อนราคาก็หย่อนตามง่ายๆเลยราคาสูงสุดนี่ก็สวยสุดละ หกร้อยบาทท่านผู้ชมฮะหรือว่าจะเป็นพระชนมายุครบสามรอบพระชนมายุผลิตออกมาหนึ่งล้านเหรียญก็จริงแต่ว่าบังเอิญผลิตมาจากเนื้อเงินแล้วก็ได้รับความนิยมต่อเนื่องมีชื่อเสียงกันมาก่อนแล้วไงท่านผู้ชมนะราคาก็จะอยู่ที่ราวๆ ปะปาเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมอ่ะอยู่ที่ราวๆเหรียญนะสูงสุดก็เจ็ดร้อยท่านผู้ชมนะเจ็ดร้อย เอางี้เลยดีกว่านะ หอสมุดแห่งชาติจากหกร้อยสวยสุดปะปาให้หกร้อยห้าสิบ พระชนมายุ ปะปาให้เจ็ดร้อย โอเคไหมโอเคไหมฮะหอสมุดแห่งชาติเหรียญนี้ หกร้อยห้าสิบจากหกร้อยพูดแป๊บๆเมื่อกี้นี้ให้หกร้อยห้าสิบเลยอ่ะสวยสุดนะต้องผ่านการตรวจสอบส่งรูปมาทางไลน์แล้วก็เดี๋ยวน้องเขาแอดแอดมินเขาประเมินราคา เซิร์ฟเซิร์ฟไว้แต่ทางนั้นทีนี้ก็มาถึงปะปาด้วยให้ปะปามาตรวจสอบเหรียญจริงแบบนี้นะการส่งภาพมาถ่ายรูปมาปุ๊บเนี่ยบางทีภาพเขาเบลอเขาลายเขาไม่ชัดเจนเท่าที่ควรเนาะ ยัง <coughs> ไงปะปาก็ <coughs> รับซื้อ สูงอยู่แล้วแหละท่านผู้ชมนะในปัจจุบันนี้ถือว่าสูงแล้วแหละนะหกร้อย หกร้อยห้าสิบเนี่ยโอเคเนาะอ่ะแล้วก็ พระชนมายุครบสามรอบท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะก็เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบปะปาให้นะสวยสุดนะฮะสวยสุดต้องทำใจนะฮะหากดูเหรียญสังเกตดูเหรียญของท่านถ้าหากไม่สวยสุดนี่ก็ แน่นอนฮะราคาก็หย่อนลงไปกว่าที่ปาปาเสนอขั้นสูงไว้โอเคเนาะแล้วก็มีอีกหลายวาระท่านผู้ชมฮะ <coughs> มีอีกหลายวาระเลย ที่ปาปาประกาศรับซื้อไปเป็นเหรียญเด็ดรวบรวมแล้วก็ประมาณสักสิบสามวาระแต่อ่านอกเหนือจากพระชนมายุครบสามรอบ แล้วก็เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะราคาก็จะไม่สูงเนาะ อ่ะสิบรู้สึกว่าจะสิบสามวาระท่านผู้ชมฮะนะแต่มีสูงที่สุดก็ประมาณนี้สองวาระอีกสิบเอ็ดวาระนั้นก็จะซื้อขายกันในราคาอ่า สามสิบสี่สิบ บาทนะก็สูงกว่าวาระย่อยๆหากเป็นวาระย่อยๆก็อยู่กันที่ประมาณยี่สิบห้าบาทท่านผู้ชมฮะนะถ้าเก่ามากๆอาจขายไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะอ่ะนี่คือวงการเหรียญบ้านเราท่านผู้ชมฮะอ่ะ โอเคเนาะคลิปนี้ปาปามาประกาศรับซื้อ เหรียญ ยี่สิบ บาทที่ระลึกหลักๆเลยก็เป็นพระชนมายุครบสามรอบแล้วก็หอสมุดแห่งชาติเหรียญนี้เนาะอ่ะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้หกร้อยกลายเป็นหกร้อยห้าสิบในพริบตาในไม่กี่วินาทีนะแล้วก็หอสมุดแห่งชาติก็ อ่ะโทษที <laughs> แล้วก็พระชนมายุครบสามรอบก็เจ็ดร้อยกลายเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะปะปาให้สองวาระนี้โปรโมชั่นจนถึงสิ้น เดือนมิถุนายนนี้โอเคไหมอ่ะสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วก็กลับไปที่ห้าร้อย หกร้อยเหมือนเดิมนะโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ